สวัสดีครับผม ผม Diesel High Power Channel นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาวาดสมเด็จย่านะครับ ก็ก่อนที่จะมาเราจะพูดถึงการวาดเนี่ย เราก็จะมี history นิดนึงก็คือประวัตินะฮะ มาเริ่มช่วงประวัติก่อน สมเด็จย่าเนี่ยมีพระนามเต็มว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ เป็นทั้งพลเอกหญิง พลเรือเอกหญิง พลอากาศเอกหญิง และพลตำรวจเอกหญิงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมใช้คำสามัญชนธรรมดาดีกว่า เพราะว่าผมใช้คำราชาศัพท์ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะ ท่านเกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ ท่านสิ้นพระชนม์ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ เป็นสามีภรรยากับสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนกนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นแม่ของสมเด็จพระปรเมนทรอานันทมหิดลนะครับ แล้วก็เป็น แล้วก็พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะ ก็คือรัชกาลที่แปด และก็รัชกาลที่เก้า เป็นพระอัยกาก็คือเป็นย่าในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวใน และก็รสิบนะฮะ คือรสิบ ท่านเนี่ยสิ้น ท่านสิ้นพระชนม์ในอายุทั้งหมด เก้าสิบสี่ พรรษา กรุงเทพมหา ในกรุงเทพมหานครประเทศไทยนะฮะ ก็ซึ่งท่านเนี่ยถือว่าอายุยืนมากเลยนะครับ แล้วก็ท่านเนี่ย ท่านเนี่ยมีคำที่ อ่า อะไรนะ อ่า ประชาชนราษฎรเนี่ย ประชาชนใช้คำเรียกท่านว่าสมเด็จย่านะ ส่วนใหญ่ก็จะเรียกเรียกว่าสมเด็จย่าซะส่วนใหญ่นะฮะ มาพูดถึงการวาดรูปบ้าง อ๋อ แล้วก็บอกว่าบอกก่อนนะฮะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหน ขอประทานโทษด้วยนะครับผม อ่า เพราะ อ่า ประวัติอาจจะ อาจจะผิดด้วยนะฮะ มา ต่อ พูดถึงการวาดรูปบ้าง พูดถึงการวาดรูปก็คือเราก็จะ วิธีการร่างของเราเนี่ย เราก็ร่างเหมือน ครั้งคลิปก่อนๆ แล้วก็ ทั้งเทคนิคที่เราเคย สอนมาตั้งแต่ต้นนะฮะ ก็อาจจะมีคลิปที่แยกมา สอน ว่าร่างคนร่างโครงหน้าคนใน แบบนั้น แบบนี้แบบ อันนี้จริงมันมีหลายแบบนะฮะ มีทั้งแบบ ว่าคล้ายๆวาดแบบการ์ตูน หรือว่าวาดแบบ เหลี่ยมๆมั่นใจไปเลย หรือว่า วาดแบบไม่ต้องร่าง หรือว่าวาดแบบทาบละ วาดแบบโกงอะไรประมาณนี้ก็มีนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนในภายภาคหน้านะครับ เมื่อเราร่างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการ ทำการ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เก็บรายละเอียด และจากนั้นเราก็ค่อยเริ่ม น้ำ เพิ่มน้ำหนัก ซึ่ง จะบอกก่อนนะ น้ำ ดินสอที่ผมใช้เนี่ย ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ย ตรงหัวเนี่ยมันจะใหญ่กว่า ดินสออื่นๆ ก็คือดินสอนี้เนี่ยเป็นดินสอ อี อี นะฮะ ซึ่งมันค่อนข้างจะเข้ม ผมก็จะ อาจจะต้องแบบให้ คนที่รุ่นเพิ่งมา ฝึกเนี่ย อยากให้ใช้ดินสอ สอง บี ก่อนนะฮะ ให้ ให้มันเข้าใจก่อนว่า น้ำหนักมือเนี่ย เวลามันเข้มเวลามันอ่อนเนี่ย มันจะประมาณไหน แล้วด้วยความที่ อี อี มัน ลงไปแล้วมันก็เข้มมากเลยอะ มันก็ต้อง ค่อนข้างต้อง ปรับมือ ปรับอะไร มันมีเทคนิคเยอะ อย่างเงี้ย พอเรา อ่า พอเรา ลงน้ำหนักอ่อนมากที่สุดเนี่ย แต่เราอย่าลืมนะ เราต้องเว้นแสงไว้ด้วย ถ้าเราไม่เว้นแสงไว้มันก็จะ ดำปิดปี เราก็ต้อง เว้นไว้อยู่ตลอดเวลา
แค่เฉพาะ แสงสีขาว นะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยที่เราเห็นจากภาพ ก็ เว้นเช่นกัน ส่วนที่มีเงา หรือมีเส้นผม แล้วก็ แรงเงาไปก่อน แล้วค่อยปัดเป็นเส้นผม ค่อยๆทีละเส้นทีละเส้นนะ จากนั้นมาที่เสื้อเนี่ย ด้วยความที่เสื้อของท่านเนี่ย เราเป็นเสื้อที่เราเห็นไม่ค่อยเต็มตัวทั้งหมด เราก็อาจจะลำบากในการวาดได้ ส่วนวาดเนี่ย เราก็ต้องเว้นจุดที่เป็นสีขาวไว้ แล้วค่อยเพิ่มน้ำหนัก อ่า ตรงจุดที่มันดำอะนะ อืม แล้วส่วนที่จุดสีขาวๆเนี่ยมันต้องยังไงมันต้องมีเส้นผมอยู่แล้วเนี่ย เราก็ต้องปัดปาดอะ ประมาณนั้นแบบแบบริ้วๆให้เป็นเส้นผมสักนิดนึง ให้ดูเข้าใจว่าเป็นเส้นผมที่มันมันโดนแสงเข้าไป แบบอ่อนๆมากๆที่สุดนะ ตามนั้นแหละฮะ แล้วก็ค่อยๆแรงเงาตามจุดที่มันมีแสงเงานะครับ จุดบางจุดเราอาจจะละเว้นไปเพราะเราไม่เห็นหรือยังไง มันเป็นการพัฒนานะฮะ ตามจุดที่เราเห็นและไม่เห็น เพราะการวาดภาพเหมือนเนี่ย มันช่วยสอนการสังเกตของใบหน้าคน ว่าแสงมาจากทางไหน แล้วจุดไหนคือจุดที่เงาเป็นเงา และจุดไหนเป็นจุดที่แสงเงาหลอก จุดไหนคือจุดเข้ม จุดไหนคือจุดที่ละเว้นไปได้ จุดไหนปรับเองได้ จุดไหนทำอะไรไม่ได้เลย จุดไหนที่ต้องเข้มหรือไฮไลท์แหละ อืม แล้วก็จบไปแล้วสำหรับภาพของสมเด็จย่า เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube ของผมที่ชื่อว่าช่อง Diesel High Power Channel นะครับ คลิปจะมาเรื่อยๆนะครับ ไป สวัสดีครับ